สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปสอนภาษาจีนกลางฟรีนะคะ วันนี้จะมาสอนคำศัพท์ ไวยากรณ์ รากศัพท์ภาษาจีน แล้วก็โครงสร้างประโยคนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ บทที่1ตี้อีคือ ตี้อีคือ คือบท ตี้คือที่ อีก็คือหนึ่ง วิธีการแปลนะคะ แปลอย่างนี้ค่ะ บทที่หนึ่ง ตี้อีคือค่ะ ตี้อีคือ ชื่อบทนี้มีชื่อว่า我们还是学习汉语下去แปลว่าพวกเรายังคงเรียนภาษาจีนต่อไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนคำว่า下去กันนะคะ ที่เป็นไวยากรณ์下去ว่ามันใช้ไงและมันแปลว่าไงค่ะ จะมี下来กับ下去ค่ะคำแรก考试考试考试แปลว่าการสอบค่ะ คำที่สอง怎么样怎么样怎么样แปลว่าเป็นไงบ้างค่ะ คำที่สามเตอะ เขียนอย่างนี้นะคะ เตอะอันนี้考试考试แปลว่าการสอบ怎么怎么样怎么样แปลว่าเป็นไงบ้าง เตอะเป็นไวยากรณ์ วิธีการใช้เตอะนะคะ วิธีการใช้เตอะประธานบวก verb บวก object บวก verb บวกเตอะบวก adverb หรือ adjective ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ยกตัวอย่างประโยคเช่น他唱歌唱得很好他เป็น subject 唱ที่แปลว่าร้องเพลง เป็น verb ค่ะ กือ คือเพลง เป็น object คือคำนามค่ะ แล้วก็ซ้ำ verb อีกทีก็คือคำว่าช่าง ที่แปลว่าร้องเพลง ที่เป็น verb แล้วก็ตามด้วยเตอะ เหินเป็น adverb ค่ะ แปลว่ามาก หาวเป็น adjective แปลว่าดี วิธีการแต่งประโยคโดยใช้เตอะนะคะ ง่ายๆค่ะ ใส่ประธานเข้าไป ประธาน verb object verb ก็ง่ายๆคือใส่ประธานเข้าไป มีวิธีการคิดที่ง่ายกว่านี้ค่ะ เช่นเราจะแต่งว่าเขาอะร้องเพลงได้ดีมาก ตามที่บอกกันไปคลิปคำศัพท์บวกรากศัพท์ภาษาจีนนะคะ ว่าคำขยายบวกด้วยคำหลักเสมอ ซึ่งหาวเนี่ยเป็นคำหลักและเหินเนี่ยเป็นคำขยาย หาวที่แปลว่าดีเป็นคำหลัก เหินที่แปลว่ามากเนี่ยเป็นคำขยาย มันดี ก็คือคำนี้พูดว่าดีมาก สาเหตุเหตุผลที่มากเป็นคำขยายเนี่ยเพราะว่า มันดีไงล่ะ เขาไม่ได้บอกว่ามันดีอย่างเดียว แต่เขาหมายถึงว่า มันดีมาก ดังนั้นคำว่ามันไม่ได้ดีอย่างเดียว แต่ว่ามันดีมากเนี่ยคำว่าดีมากเนี่ย ไอ้คำว่ามากของไอ้คำว่ามากที่ขยายไอ้คำว่ามากที่ขยายคำว่าดีเนี่ย คำว่ามากที่ขยายคำว่าดีเนี่ยจึงเป็น คำขยาย ดังนั้นมากจึงขยายคำว่าดี เพราะว่าไม่ได้แค่ดีอย่างเดียวแต่ว่าดีมาก ดังนั้นมากขยายดี เหินขยายห่าวค่ะ ก็เป็นเหินห่าว และเหินเป็น adverb ห่าวเป็น adjective ดังนั้นโครงสร้างนี้จะพูดได้ว่าการใช้เตอะนี้ใช้โดย subject บวก verb บวก object และเบิ้ล verb ไปอีกตัวหนึ่ง และตามด้วยเตอะและบวกด้วย adverb และบวกด้วย adjective ค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น他唱歌唱得很好เช่นเราจะบอกว่าเขาร้องเพลงได้ดีมาก เขาคืออะไรล่ะ เขาก็ทา ร้องเพลงคำว่าร้องเพลง ก็คือช่าง เพลงก็คือเกลือ เราจะไม่บอกว่า他唱得很好เด็ดขาด หรือว่าเราห้ามบอกอีกว่า他唱得很好ก็ห้ามเด็ดขาด เพราะว่าเราอะต้องใส่ verb ใส่ object และ label verb ไปอีกที และตามด้วยเตอะและตามด้วย adverb adjective ดังนั้นจึงพูดได้ว่า ถ้าเราจะแต่งว่าเขาร้องเพลงได้ดีมาก ประธานก็คือทา ทาคือเขา ร้องเพลงก็คือช่าง เพลงก็คือเกลือ ช่างเกลือแปลว่าร้องเพลง ถ้าช่างเฉยๆ ถ้าจะเอาช่างเฉยๆมาใส่ในประโยคผิดค่ะ ไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นช่างเกลือ ช่างเกลือจะแปลว่าร้องเพลง ดังนั้นเขา ก็คือทาเป็นประธาน ช่างเกลือร้องเพลง ก็คือทาช่างเกลือเขาร้องเพลง แล้วก็ให้เราทำการเบิ้ล verb ไปอีกตัวหนึ่งก็คือช่าง มันก็จะเป็นทาช่างเกลือช่าง และบวกด้วยเตอะก็คือทาช่างเกลือช่างเตอะ และบวกด้วย adverb และ adjective ก็คือคำว่าเหินและหาว ดังนั้นเราจะพูดประโยคนี้ได้ว่าทาช่างเกลือช่างเตอะเหินหาวค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อีกโครงสร้างหนึ่งที่ใช้ได้นะคะก็คือ subject บวกด้วย object ไปเลยก็ได้ และบวกด้วย verb และบวกด้วย 的 และบวกด้วย adverb และบวกด้วย adjective ดังนั้นการใช้的มีอยู่สองโครงสร้างคือ subject บวกด้วย verb บวก object และเบิ้ล verb ไปตัวหนึ่ง และตามด้วย的บวกด้วย adverb adjective หรือว่าโครงสร้างที่สองก็คือ subject ไม่ต้องบวก verb แต่ว่า subject บวก object ไปเลย และบวกด้วย的ข้างหลัง เอ้ย ก็คือ subject ไม่ต้องบวก verb แต่บวกด้วย object ไปเลย แล้วเบิ้ล ไม่ใช่เบิ้ลสิ แล้วก็บวกด้วย verb ไปอีกตัวหนึ่ง แล้วตามด้วย的และบวกด้วย adverb adjective ดังนั้นโครงสร้างที่สองจะพูดได้ว่า ประธานบวก object และบวก verb บวก的บวก adverb บวก adjective ซึ่งประธานบวก object บวก verb เนี่ย verb คำที่ขีดเส้นใต้ verb เนี่ยค่ะ ไม่ใส่ไม่ได้ค่ะ ต้องใส่เสมอไม่งั้นประโยคจะผิด สำคัญมากค่ะตรงนี้ที่วงกลมไว้ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันที่เบิ้ล verb ในกฎข้อแรก ก็สำคัญค่ะ ถ้าใส่มาว่า他唱歌ถ้าใส่มาว่า他唱歌得很好ผิดค่ะ แล้วต้องเป็น他唱歌唱得很好หรือเราจะพูดว่า他歌唱得很好ก็ได้ค่ะ ในโครงสร้างที่สองอันนี้จะเป็น grammar นะคะ ไวยากรณ์ค่ะ หรือเราจะแต่งว่า他歌唱得很好他เป็นประธาน 歌เป็น object หรือคำนาม 唱ที่แปลว่าร้องเพลงนั้นเป็น verb เห็นไหมคะ ประธาน ประธานบวก object และบวกด้วย verb และตามด้วย的และบวกด้วยตะและตามด้วย的และบวกด้วย adverb แล้วค่อยตามด้วย adjective ถูกทั้งสองอย่างค่ะ เราจะแต่งเราคือการใช้的เนี่ยเราอ่ะจะใช้สอง pattern ไม่ใช่สิ การใช้的มีสอง pattern แต่เราอ่ะจะใช้ pattern ไหนก็ได้ pattern แรกคือ subject บวก verb บวก object และบวกด้วย verb อีกตัวหนึ่ง ก็คือ some verb อะถ้า verb ถ้า subject ถ้า verb ที่อยู่หลัง subject เป็นช่าง ก็ซ้ำคำว่าช่างอีกคำหนึ่ง ถ้าหลัง subject เป็นคำว่า吃ที่แปลว่ากินเนี่ย ไอ object บวก verb เนี่ย ก็ซ้ำคำว่า吃อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น他吃饭吃的他吃饭吃的很一干二净อย่างเนี้ยค่ะ ที่แปลว่าเกลี้ยง 一干二净จะแปลว่าเกลี้ยง ก็จะเท่ากับ他吃饭他吃饭吃的一干二净ก็เป็น他คือ subject 吃ที่แปลว่ากิน หรือทานเนี่ยเป็น verb ฟ่านแปลว่าข้าว ฟ่าน ฟ่านที่แปลว่าข้าว จะเป็น object 吃คือ verb แปลว่ากิน หรือทาน ก็คือ他吃饭เขาทานข้าว และซ้ำตัวนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าตัวนี้เป็น吃ก็ซ้ำ吃ถ้าตัวนี้เป็นช่างก็ซ้ำช่าง แต่ถ้าตัวเนี้ยที่วงกลมไว้เนี่ยเป็นเจ้าที่แปลว่าถ้าตัวเนี้ยเป็นเจ้าที่แปลว่าเดินอ่ะ ก็ซ้ำตรงนี้เป็นเจ้า ถ้าอันนี้吃นี่ก็ต้อง吃แต่ถ้าอันนี้走อันนี้ก็ต้อง走ก็เป็น他吃饭吃得一干二净 subject verb object บวกด้วย verb อีกตัวหนึ่งก็คือเบิ้ล verb ข้างหลัง subject และตามด้วย的และตามด้วย adverb ได้เลย ประโยคนี้ก็ถูก ประโยคนี้他吃饭吃得一干二净จะแปลว่าเขาทานข้าวทานได้อย่างเกลี้ยงค่ะ一干二净แปลว่าเกลี้ยง เกลี้ยง ค่ะ ดังนั้น ประโยคที่ว่า他歌唱得很好ได้เหมือนกันเพราะว่า他เป็น subject เกลือเป็นเกลือที่แปลว่าเพลงเนี่ยค่ะ เป็น object หรือคำนาม และ唱เนี่ยเป็น verb และตามด้วย的ตามด้วย很ที่เป็น adverb และตามด้วย好ที่แปลว่าดีเป็น adjective ได้เลยค่ะ ดังนั้นประโยคว่า他歌唱得很好เขาร้องเพลงได้ดีมาก ประโยคนี้ได้ค่ะ แต่ว่าคนไม่นิยมใช้ คนจีนไม่นิยมใช้กัน คนจีนจะนิยมใช้อันนี้มากกว่าค่ะ สีส้มที่ไฮไลท์ คนจีนจะนิยมใช้อันนี้มากกว่าค่ะ ที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้ ประโยคที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้ คนจีนจะไม่ค่อยใช้ แต่คนจีนจะใช้ประโยคที่ไฮไลท์ด้วยสีส้มมากกว่าค่ะ นี่คือวิธีการใช้的นะคะ มันเป็น grammar ค่ะ ต่อไป 不太แปลว่าไม่ค่อย 不太ไม่ค่อย 不太เรามาดูการแต่ง不太นะคะ เช่นเราจะแต่งว่า เขา ก็คือทาปุท่าย喜欢吃白菜白菜นี้แปลว่า ผักกาดขาวค่ะ 吃แปลว่ากิน หรือทาน 喜欢แปลว่าชอบค่ะ ปุท่าย แปลว่าไม่ค่อย ทา คือเขาผู้ชาย ดังนั้น ทาปุท่าย喜欢吃白菜จึงแปลว่าเขาอ่ะ ผู้ชายคนนั้นอ่ะไม่ค่อยชอบทานผักกาดขาว ดังนั้นวิธีการใช้ปุท่าย ดังนั้นวิธีการใช้ปุท่ายใช้แบบภาษาไทยเลยค่ะ เพราะว่าภาษาจีนกับภาษาไทยเหมือนกัน เพราะว่าภาษาจีนกับภาษาไทยเนี่ยเหมือนกันมาก ต่างกันแค่ไวยากรณ์นิดหน่อยอย่างเช่นเตอะอย่างเช่น ปิ้งอะไรพวกเนี้ยค่ะ ภาษาจีนจะมีไวยากรณ์เฉพาะของมัน แต่ว่าถ้าเป็นการแต่งประโยคทั่วไปที่มัน ไม่ใช่ไวยากรณ์ยกตัวอย่างเช่นไม่ใช่ไวยากรณ์คำขยายบวกคำหลัก แล้วก็ที่ไม่ใช่ไวยากรณ์พวกเต๋อหรือปิ้งอะไรพวกเนี้ยเราก็แต่งเหมือนภาษาไทยไปเลยค่ะ เพราะว่าภาษาจีนกับภาษาไทยเหมือนกันมากๆเลยค่ะ ดังนั้นประโยคนี้他不太喜欢吃白菜จึงแปลว่าเขา ไม่ค่อย ชอบ ทาน ผักกาดขาวแล้วก็อย่าลืมลูกน้ำ ภาษาจีนค่ะถ้าไม่มีประโยคนี้จะผิดค่ะ ลูกน้ำ อันนี้ก็ลูกน้ำ ค่ะ他不太喜欢吃白菜เขาไม่ค่อยชอบทานผักกาดขาวค่ะ ดังนั้นปู่ไท่จึงใช้ โครงสร้างภาษาไทยได้เลยค่ะ ปู่ไท่จึงใช้แบบไทยๆได้เลย ก็คือแต่งประโยคแบบภาษาไทยได้เลยค่ะ ต่อไปห่าว คำว่าห่าวมันมีที่มาของมันค่ะ เป็นรากศัพท์ เรามาฟังรากศัพท์กันค่ะ ห่าว ที่แปลว่าดีนั้น มันมีตัวหนือ บวกด้วยตัวจื่อ หนือ ตัวหนือก็คือผู้หญิง จื่อคือ หนือผู้หญิง จื่อผู้ชาย ดังนั้นทำไมห่าวถึงมีตัวหนือผู้หญิง และทำไมถึงมีตัวจื่อผู้ชายล่ะ ทำไมล่ะ มันมีเรื่องเล่าค่ะ คือว่า สมัยก่อนเนี่ยคนจีนเชื่อว่าการที่มีลูกสาวและมีลูกชายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ดังนั้นคำว่าห่าวที่แปลว่าดีนั้นจึงมีตัวหนือผู้หญิง และจึงมีตัวจื่อ เพราะคนจีนสมัยก่อนเชื่อว่าการที่มีลูกชายและลูกสาวเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ดังนั้นคำว่าห่าวที่มีตัวหนือที่มีตัวหนือและตัวจื่อเนี่ยจึงแปลว่าดี นี่คือที่มาค่ะ ห่าวเป็น adjective ค่ะ adjective แล้วเรามาดูคำนี้กันค่ะ เหินห่าว เหินห่าวกับห่าวชื่อ มันต่างกันยังไงล่ะ เหินนี้ เป็นคำขยาย แล้วห่าว ห่าวเป็นคำหลัก ทำไมล่ะ ก็เขาบอกว่าดีมาก มันดีไงล่ะ มันไม่ได้ดีธรรมดา แต่ว่ามันดีมาก ซึ่งคำว่ามากเนี่ยจึงเป็นคำซึ่งคำว่ามากเนี่ยจึงเป็นคำขยาย มากขยายคำว่าดี เพราะมันไม่ได้ดีธรรมดา แต่ว่ามันดีมาก ดังนั้นเหินที่แปลว่ามากเนี่ยจึงขยายคำว่าหาวที่แปลว่าดีค่ะ ซึ่งดังนั้นเหินที่แปลว่ามากเนี่ยจึงเป็นคำขยาย และขยายคำว่าหาวที่แปลว่าดีที่เป็นคำหลักค่ะ และถ้ามันบอกว่าหาวชื่อล่ะ อร่อยมาก อ้าวไหนบอกว่าภาษาจีนแตกต่างภาษาไทยไง ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นค่ะว่าคำขยายบวกด้วยคำหลักเสมอ คำขยายบวกด้วยคำหลักเสมอ 好吃好นี้ เป็น คำว่า好ถ้ารู้ ประเภทของคำจะเป็น adjective นะคะ แต่ถ้า吃นี้ 好吃นี้จะเป็น verb ที่แปลว่าทาน ทานหรือกิน อ้าวทำไมถึงไม่บอกว่า好ทำไมถึงไม่บอกว่า吃好ล่ะ 吃好ผิดค่ะ ต้องบอกว่า好吃เหตุผลที่ต้องบอกว่า好吃เพราะว่า มันอร่อย แต่เราต้องการขยายว่ามันอร่อยไงล่ะ มันอร่อยมากไง ดังนั้นคำว่ามาก จะเป็นคำขยาย และคำว่ามากเนี่ยขยายคำว่ากินหรือทาน 好吃จะไม่ได้แปลว่า ทานดี แต่好吃จะแปลว่าอร่อยค่ะ ดังนั้น好吃คำว่า好เป็น adjective คำว่า吃เป็น verb หาคำว่า好เนี่ยแปลว่าดี เป็น adjective และคำว่า吃เนี่ย เป็น verb แปลว่าทานหรือกิน好吃แปลว่าอร่อย好吃เป็น คำ สำเร็จรูปของมันแล้วค่ะ แต่ถ้า好吃คือแบบอร่อยแบบทานนะคะ แบบทานข้าวแล้วอร่อย好吃จะเป็นทานข้าวแล้วอร่อย อร่อยแบบทานข้าวค่ะ แต่ถ้า เช่นแบบทานน้ำนี้แล้วมันอร่อยอ่ะเช่นทานชาแล้วมันอร่อย เราจะบอกว่า好喝ค่ะ 好喝คือ 好喝คืออร่อยเหมือนกัน มันเป็นคำสำเร็จรูปเหมือนกับ好吃ค่ะ แต่ว่าจะเป็นการอร่อยแต่ว่า好喝เนี่ยจะเป็นอร่อยแบบ ดื่มน้ำอะค่ะ ว่าแบบดื่มน้ำนี้แล้วมันอร่อยจังเลยอะค่ะ好喝แต่ถ้าไพเราะล่ะ好听ห่าวทิง ห่าวทิงคือไพเราะค่ะ ห่าวทิงจะไม่แปลว่า ฟังดี แต่จะแปลว่าไพเราะค่ะ หรือจะคิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ห่าวทิง ฟังดี ฟังแล้วมันดีอ่ะ ฟังแล้วมันดีสำหรับเราอ่ะ แปลว่ามันไพเราะไง มันแปลว่ามันไพเราะสำหรับเรา ดังนั้น ห่าวทิงจึงแปลว่าไพเราะค่ะ ดังนั้นห่าวชื่อ ห่าวเฮือ และห่าวทิง มันเป็นคำสำเร็จรูปของภาษาจีน ที่มีความหมายไว้แล้วอะค่ะ ห่าวชื่อแปลว่าอร่อยแบบทานข้าว ห่าวเฮือแปลว่าอร่อยแบบดื่มน้ำ ห่าวเฮือแปลว่าอร่อยแบบดื่มน้ำ ส่วนห่าวทิงนี้จะแปลว่าไพเราะค่ะ